เป็นขั้นพื้นฐานแล้วกันนะครับที่ที่ที่จะต้องดำเนินการให้กับ นักเรียนนักศึกษานะครับในสถานศึกษานะครับเพราะว่า เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่รัฐบาลก็มีเยอะนะครับบางทีผมเข้าใจว่าปัญหาส่วนหนึ่งก็เกิดอาจจะเกิดจาก โรงเรียนนะครับเพราะว่าด้วยความที่ระดับบุคลากร อาจารย์นอกจากทำหน้าที่สอนแล้วยังต้องทำหน้าที่ อื่นๆอีกนะครับเป็นทั้งครูสอนเป็นทั้งครูธุรการครูการเงิน แตกต่างกับในส่วนของหน่วยงานอื่นๆนะครับที่ในเรื่องของบุคลากรนะครับอาจจะยัง ขาดแคลนก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการพูดเข้าความเข้าใจในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่ง จริงๆประเด็นวันนี้ก็อยากจะมารับฟังช่วยเหลือท่านได้ก็ก็ยินดีนะครับเพราะว่าในบทบาทการทำงานของปปชอย่างที่บอกนะครับเราไม่ได้ที่ต้องการที่จะ จับผิด กับ คณะกรรมการปปชที่ปัจจุบันก็คือในเรื่องเอาในเรื่องของการป้องกันการทุจริตนำการปราบปรามนะครับเราคิดว่าเราป้องกันจะดีกว่านะครับกับการที่จะ ก็น่าจะดีกว่าการที่เราต้องมาคอยรักษาซึ่งมันมันอาจจะต้อง ใช้งบประมาณค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้าเห็นว่าในส่วนของปปชเองนะครับลงไปในเรื่องของเครือข่ายภาคประชาชน นะครับลงพื้นที่ไปนะครับเราก็พยายามให้ข้อแนะนำมากกว่านะครับไม่ได้ถึงขั้นที่จะ จับผิดแล้วก็ต้องการแนะนำให้ท่านดำเนินการที่ ให้มันถูกต้องนะครับซึ่ง ครั้งหนึ่งครับผมก็เคยลงไปในพื้นที่อยู่บ้างนะครับลงไปในพื้นที่อยู่บ้างนะครับไปเจอเคสของที่ผมเห็นก็คือในเรื่องของ งบประมาณในเรื่องของอาหารกลางวันนะครับ บางโรงเรียนท่านผอท่านก็ด้วยความหวังดีใช่ไหมครับก็มีการ เกียรเงินจากในเรื่องของอาหารกลางวันไว้ส่วนหนึ่งนะครับเอาไปทำอย่างอื่นนะครับแต่ทีนี้ก็จริงมันอาจจะอันนี้มันก็อาจจะไม่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่ได้พบเจอนะครับซึ่งเดี๋ยวในส่วนนี้ก็อยากจะให้ทางฝ่ายเลขาได้ดำเนินการตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงก็ต้องขอขอบคุณท่านผอเป็นอย่างสูงที่ให้ข้อคิดคราวนี้อยากบอกตรงนี้ก่อนว่าเดี๋ยวบางคนเวลาถามไม่กล้าถาม อ๋อโอเคก็ ใส่กระดาษ แล้วน้องจะเดินสืบเองแล้วก็จะถามให้ทีละข้อทีละข้อเตียงเออปลายเตียงแล้วฝั่งโน้นแล้วรวมไปเลยเขียนเลยสงสัยอะไรตาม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 หรือถามตรงๆก็ก็ได้ถูกนะคุณพิจารณาเออเพราะบางคนไม่กล้าถามทั้ง
ครับขอบคุณครับก็เดี๋ยวเราเข้าสู่การประชุมนะครับเรื่องของการรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะเพื่อจัดทำคู่มือในการป้องกันการทุจริตนะครับให้กับคุณครูและก็บุคลากรนะครับว่าประเด็นตั้งแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำในการที่เราจะต้องเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับ กับการรับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ดำเนินการในการซื้อจ้างเนี่ยครับ และคิดว่ามันเป็นความเสี่ยงไหม มันทุจริตไหมมันประพฤติไม่ชอบไหมมันไม่เป็นการระเบียบไหมหรือว่ายังไงที่เรายัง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 ข้องใจสงสัยอยู่ก็
ก็ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของทางคณะกรรมการปปชนะครับที่ในเรื่องของการเฝ้าระวังในเรื่องของการบริหารจัดการ เรื่องอาหารกลางวันของเยาวชนในสถานศึกษานะครับซึ่งตรงนี้ในในส่วนของปปชจังหวัดในพื้นที่เราก็ลงพื้นที่ในเรื่องของการติดตาม ในเรื่องของการบริหารจัดการอาหารกลางวันของโรงเรียนในแต่ในพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับก็ เท่าที่ลงพื้นที่ก็พบว่าบางพื้นที่อาจจะมีการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบข้อกฎหมายบ้างนะครับแต่ยังไม่ถึงขั้นกับที่พบในเรื่องของการทุจริตที่ในเรื่องของเมนูอาหารอาจจะไม่ตรงตามที่กำหนดอะไรต่างๆนี้เราก็ได้มีการให้ข้อเสนอแนะนะครับซึ่งมาวันนี้ในส่วนของปปชจังหวัดเองก็ยังให้ความสำคัญอยู่โดยเฉพาะในส่วนของในโซนเขตพื้นที่ประถมศึกษาเขตสองทางห้วยยอดนะครับก็ได้ได้มีการเชิญทางครูอาจารย์หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับมาร่วมพูดคุยถึงแนวทางอันไหนที่ทางสถานศึกษาเห็นว่ายังไม่สามารถดำเนินการหรือว่าไม่มีความรู้ความเข้าใจก็จะมีการชี้แจงให้ข้อเสนอต่างๆเหล่านี้ครับ
เพราะที่ผ่านมาการให้ความรู้แล้วทางสถานศึกษาเข้าใจไหมครับว่าทำจะได้ทำให้ถูกต้อง
คือจริงๆผมมองว่าในเรื่องของ การจัดการในเรื่องของอาหารกลางวันนะครับแนวปฏิบัติทาง กรมบัญชีกลางโดยกระทรวงการคลังเองก็ได้มีการออกหลักเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนแต่เพียงแต่ว่าบางอาจจะเกิดปัญหาว่าในเชิงพื้นที่สถานศึกษาในเรื่องของการรับรู้หรือว่าการเข้าถึงข้อมูลหรือว่าการเข้าถึง ระเบียบสั่งการต่างๆเนี่ยอาจจะล่าช้าหรือว่ายังไม่ทั่วถึงตรงนี้เราก็เลยมากำชับหรือว่ามาให้ให้ในส่วนตรงนี้อีกทีหนึ่งครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมมองว่าหลักเกณฑ์ต่างๆนี้มันชัดเจนหมดแล้วแล้วก็แนวปฏิบัติค่อนข้างจะมีชัดซึ่งสามารถดำเนินการได้อย่าง คล่องตัวครับ
ก็แสดงว่าสถานศึกษาเนี่ยยังขาดความรู้ความเข้าใจใช่ไหมครับ
เขาเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งอาจจะไม่ทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นเฉพาะสถานศึกษาที่อยู่ตามพื้นที่นอกๆหน่อยแบบนี้บางทียังขาดแคลนในเรื่องขององค์ความรู้ตรงนี้อยู่ครับ
ให้ท่านช่วยเตือนสถานศึกษาบอกให้ทำให้ถูกกฎหมาย
คือจริงๆผมมองว่าตรงนี้สถานศึกษาเองเนี่ยอย่างไรเสร็จแล้วแต่ในเรื่องของการปฏิบัติตามระเบียบในเรื่องของการจัดซื้อจ้างเนี่ยจำเป็นต้องท่านจะต้องปฏิบัติอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าหากสถานศึกษา ไม่มีความเข้าใจหรือว่า เขาเรียกว่ายังมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเนี่ยผมมองว่า จะต้องประสานงานกับทางเขตพื้นที่การศึกษาในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแลในเรื่องของการที่จะให้ความรู้ต่างๆหรือว่าแนวปฏิบัติที่ถูกต้องตรงนี้ต้องต้องต้อง ต้องประสานหน่วยงานที่กำกับดูแลครับอย่าปล่อยให้ประเด็นปัญหามันเกิดขึ้นจนต้องมีการในเรื่องของการที่ต้องให้หน่วยงานตรวจสอบลงไปในพื้นที่ครับ
ครับถ้าเกิดข้อสงสัยนี่สถานศึกษาสามารถติดต่อปปชให้ ได้ไหมครับ
เออจริงในส่วนปปชเราก็พร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้ครับเพราะว่าจริงๆเป็นบทบาทการทำงานของปปชนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะในเรื่องของการที่จะดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ทุจริตแต่ว่าในเรื่องของการที่จะไปเฝ้าระวังให้ข้อเสนอแนะต่างๆเพื่อไม่ให้ปัญหาในเรื่องของการทุจริตหรือว่าไม่ความโปร่งใสเนี่ยมันเกิดขึ้นเราก็ปฏิบัติเหมือนกันในเช่นในส่วนตรงนี้เราก็ยินดีให้ให้ให้ในเรื่องของการให้ความรู้อันไหนที่สามารถช่วยเหลือประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ที่เขามีหน้าที่โดยตรงเนี่ยเราก็ยินดีครับ
รับรู้จากที่ตัวดิฉันเองได้เพิ่งมารับตำแหน่งผอ.สปป.ตรังเขตสองเมื่อวันที่เจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่านะคะแต่จากที่ได้พูดคุยกับพี่น้องเจ้าหน้าที่ผอ.กลุ่มที่ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของการดำเนินการเกี่ยวกับโครงการอาหารกลางวันโดยเฉพาะ ของโรงเรียนที่มี มีมีการดำเนินการที่เป็นข้อจำกัดข้อผิดพลาดอยู่ในส่วนนี้ทางนิติกรนะคะแล้วก็ร่วมกับของตรวจสอบภายในของการเงินนะคะก็ได้มีการดำเนินการในการที่ ได้ เชิญผู้ประสานงานอำเภอทั้งห้าอำเภอซึ่งเป็นในสังกัดของเขตสองนะคะมาร่วมกันวิเคราะห์พิจารณาในประเด็นปัญหาที่เป็นการดำเนินการในการ จัดทำอาหารกลางวันเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคหรือข้อจำกัดอะไรต่างๆเพื่อที่จะได้วิเคราะห์ความสอดคล้องของระเบียบ ตามหลักกฎหมายว่าไอตัวคู่มือของโครงการอาหารกลางวันของสปท.และของระเบียบกระทรวงการคลังอะค่ะ จากที่การดำเนินการในบางส่วนว่ามันมีความสอดคล้องหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาอย่างไรก็ได้ช่วยกันถอดบทเรียนออกมาว่าในตัวระเบียบคู่มือของสปท.ซึ่งโรงเรียนก็ดำเนินการอยู่แล้วนะคะแต่เหมือนกับปัญหาที่ปปช.ลงไปในบางโรงอะค่ะคือตัวระเบียบคู่มือที่เราพูดคุย ได้พูดคุยกับผู้รับผิดชอบนะคะทั้งผอ.กลุ่มกฎหมายคดีตสน.และการเงินนะคะทางเขตได้มีการ ในการ สร้างการรับรู้นะคะกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างโครงการอาหารกลางวันโดยจัดทำ หนังสือที่เป็นการซักซ้อมความเข้าใจให้กับโรงเรียนได้รับทราบและถือปฏิบัตินะคะและนอกจากนี้ทางเขตได้ประสานให้ผู้รับผิดชอบนะคะในมามาถอดบทเรียนเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการโครงการอาหารกลางวันซึ่งได้เชิญให้ผู้ประสานงานอำเภอทั้งห้าอำเภอนะคะร่วมกับตสน นักผอกลุ่มกฎหมายคดีและ ผู้รับผิดชอบพัสดุการเงินนะคะได้มาพูดคุยกันวิเคราะห์ถึงปัญหาและอุปสรรคจากการดำเนินการโครงการโครงการอาหารกลางวันซึ่งในเคสที่ว่ามีปปช.ลงไปนะคะแต่จากการที่ได้พูดคุยกันคือมีการถือปฏิบัติในระเบียบคนละตัวกันทำให้ความเข้าใจการสื่อสารไม่สอดคล้องกันคือโรงเรียนได้ถือปฏิบัติตามระเบียบของสปท.ในการดำเนินการ โครงการอาหารกลางวันนะคะซึ่งสปท.ได้จัดคู่มือของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้โรงเรียนได้ถือปฏิบัติและในตัวของระเบียบกระทรวงการคลังของวหนึ่งหนึ่งหกนะคะจะมีความที่ คลาดเคลื่อนกันอยู่ในลักษณะของการดำเนินการตามแบบที่สองซึ่งในส่วนนี้จากการประชุมเพื่อมาวิเคราะห์ปัญหานะคะทางผู้ประสานงานอำเภอก็ได้มีแนวคิดว่าควรจะทำเป็นคู่มือในการดำเนินการโครงการอาหารกลางวันให้กับพี่น้องผู้บริหารพี่น้องคุณครูในสังกัดเขตพื้นที่ของเราได้ถือเป็นแนวปฏิบัติเพื่อความถูกต้องในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างโครงการอาหารกลางวันซึ่งก็จะได้ วิเคราะห์ตัวที่เป็น ปัญหาเกี่ยวกับตัวระเบียบที่มีความไม่ชัดเจนนะคะเช่นการดำเนินการจัดซื้อในวัตถุดิบที่จะมาประกอบอาหารกรณีที่สองเกิน ห้าพัน ในระเบียบไม่ได้ระบุว่าต้องเข้า อี จี พี แต่ว่าได้มีการหารือไปยังส่วนกลางนะคะก็ต้องปฏิบัติแต่ก็มีปัญหามาต่อว่าเมื่อ เอาไปลงระบบ อี จี พี จะเอาผู้รับจ้างคนไหนเพราะโรงเรียนซื้อในในหลายหลาย แม่ค้าพ่อค้านะคะที่ไปซื้อมาจะเอาผู้รับจ้างคนไหนซึ่งในระเบียบตัวนี้ไม่ได้ระบุไว้โรงเรียนมีปัญหาเพราะฉะนั้นเขตก็จะรับไปหารือกับส่วนกลางเพื่อจะมาสู่การปฏิบัติให้โรงเรียนได้ดำเนินการที่ถูกต้องต่อไปค่ะ